สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NelStudio และวิดีโอที่ท่านกำลังรับชมอยู่ก็คือทฤษฎีความเป็นไปได้ของร่างสุดยอดของ Kamen Rider Revice และเนื่องจากสมมุติฐานนี้มันเป็นการคาดเดาของผมเอง แต่ว่ามันค่อนข้างน่าสนใจก็เลยตัดสินใจที่จะหยิบประเด็นนี้มาพูดคุยกันครับ แต่ก่อนที่จะพูดคุยกัน ผมก็ขออนุญาตพูดถึง Kamen Rider Revice สักนิดนึงนะครับ ไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตาม Kamen Rider มานาน จะได้รู้จักกับ Kamen Rider Revice ด้วยครับ Kamen Rider Revice ก็คือ Kamen Rider ตัวที่ 3 แห่งยุคเรวะ โดยจะสามารถใช้พลังจากไดโนเสาร์ได้ หลังจากที่ผมได้มีการพูดคุยกับเพื่อนว่าการออกแบบของเขานั้นค่อนข้างคล้ายกับอเมซอนมากๆ และจากการสังเกต Kamen Rider รุ่นพี่ที่ผ่านมา ในร่างแรกจะมีความคล้ายกับ Kamen Rider ยุคโชวะอยู่พอสมควร และอีกสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันก็คือร่างสุดยอดนั้นจะมีความคล้ายกับ Kamen Rider อีกตัวหนึ่งในยุคโชวะเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น Kamen Rider Zero One ซึ่งร่างแรกของเขานั้นจะมีความคล้ายกับ Kamen Rider หมายเลข1ส่วนร่างสุดยอดของเขาก็คือ Kamen Rider Zero Two ซึ่งก็จะมีความคล้ายกันกับ Kamen Rider หมายเลข2ทำให้ผมคิดว่า Revice เองก็อาจจะมีการออกแบบร่างแรกกับร่างสุดยอดที่เหมือนกับตัวของรุ่นพี่ของเขาในยุคโชวะเช่นเดียวกัน แต่ถ้าอ้างจากสมมติฐานนี้ก็อาจจะมีคำถามขึ้นว่าเซเบอร์นั้นมันมีความคล้ายกับตัวอะไรในยุคโชวะ เพราะจากการออกแบบแล้วเนี่ยแทบไม่มีคล้ายกับตัวไหนเลย ซึ่งเซเบอร์นั้นก็ทำให้ทิ้งสมมุติฐานนี้ไปเลยทีเดียวครับ แต่เมื่อไม่นานผมได้มีโอกาสไปดูท่าแปลงร่างของไรเดอร์โชวะ แล้วได้ดูการแปลงร่างของ Kamen Rider X ซึ่งหลังจากแปลงร่างเสร็จเขาจะฟันเป็นกากบาทเหมือนกับเซเบอร์ อีกทั้งตัวเข็มขัดของเซเบอร์ก็มีความคล้ายกับของ X มากๆ เพราะจะมีอาวุธเสียบอยู่ที่เข็มขัดเหมือนกัน และหน้าของเซเบอร์กับ X จะมีลักษณะคล้ายกับตัว X ติดอยู่ที่หัวเหมือนกันอีกด้วย ส่วนร่างสุดยอดทางทีมงานก็ออกมายืนยันแล้วว่าการออกแบบมีต้นแบบมาจาก Kamen Rider Stronger Charge Up ทำให้ผมรู้สึกว่าสมมุติฐานนี้พอจะมีความเป็นไปได้อยู่พอสมควรในร่างสุดยอดของ Revice ก็น่าจะมีความคล้ายกันกับรุ่นพี่ในยุคโชวะอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ก็จบกันไปกับทฤษฎีความเป็นไปได้ของร่างสุดยอดของ Kamen Rider Revice แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับสมมุติฐานนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ และถ้าสมมุติฐานอันนี้เกิดขึ้นจริง ผมก็อยากให้ร่างสุดยอดนั้นมีการออกแบบคล้ายกันกับซุปเปอร์วันครับ เพราะซุปเปอร์วันความสามารถของเขาคือการเปลี่ยนถุงมือของตัวเอง เพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ ในการต่อสู้ ก็เลยคิดว่าถ้าร่างสุดยอดของ Revice เนี่ยสามารถเปลี่ยนมือของตัวเองได้ให้เป็นในรูปแบบของไดโนเสาร์ต่างๆ และนำมาต่อสู้ก็คงจะเท่ไม่ใช่น้อยเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปของเรา ส่วนวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ